จบครับติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซกันต่อนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้อัตตาหิอัตโนคติตนมีทางไปเป็นของตน
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพวาฬเพชฌฆาตหรือว่าวาฬออก้าตัวหนึ่งครับใช้เทคนิคเฉพาะตัวล่าเหยื่อเป็นลูกสิงโตทะเลที่กำลังเล่นน้ำอยู่ที่ริมชายหาดเพียงลำพังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองปาตาโกเนียในอาร์เจนตินานะครับมันใช้วิธีการว่ายน้ำขึ้นฝั่งหลายครั้งจนสุดท้ายก็สำเร็จลาไปพร้อมภาพนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ